สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวสิงห์ทั้งหลายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็กำลังจะยกออกจากภพอริที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาได้สักทีแล้วค่ะ ดังนั้นความสับสนความวุ่นวาย ความเครียดความกดดันนะคะ ที่คุณได้แบกรับมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราคมนั้น เมื่อเข้าสู่กลางเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีนะคะ ก็นับว่าชะตาชีวิตกำลังจะคลี่คลายไปได้ในหลายส่วนค่ะส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็จะโคจรเป็นเทวีโชค เล็งลัคนาเกิดไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ดังนั้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ การเงินการหารายได้ ค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่ในจุดที่ชาวสิงห์จะยังสามารถควบคุมบริหารจัดการได้นะคะและสำหรับจุดที่แม่หมอมองว่าจะเริ่มมีโชคดี มีโชคช่วยเข้าสู่ตัวคุณนั้น ก็จะเป็นเรื่องของดาวพฤหัสบดี ที่กำลังจะเริ่มกลับเข้าสู่วิถีโคจรปกติ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ตรงนี้ก็นับว่าทั้งดาวศุกร์กับดาวพฤหัสนั้น จะช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ ให้ชาวสิงห์ทั้งหลายมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ เรียกว่าจะมีความสำเร็จในงานที่ทำ จะมีเกียรติมีชื่อเสียงที่ดี หลายคนนะคะ ก็จะเป็นโอกาสในการเริ่มต้นของคุณนะคะ ลูกหลานบริวาร จะนำพาความภาคภูมิใจมาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างไรก็ตามนะคะ ในข้อเสียของช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นั่นก็จะเป็นคู่ดาวศุกร์และดาวพระราหูที่โคจรเป็นมรณะเอาละค่ะ ชาวสิงห์คะในช่วงปักหลังนี้ คุณจะต้องระวังนะคะ เพื่อนสนิทจะคิดไม่ซื่อ ระวังการที่จะไปโดนทรยศหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ บางคนก็จะถูกใส่ร้ายถูกนินทาถูกเอาไปพูดถึงในทางที่ไม่ดีก็ได้เอาล่ะชาวสิงห์บางคนนะคะคุณก็จะต้องยุ่งยากวุ่นวายจะต้องไปคอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนใกล้ชิดและคนรอบตัวของคุณนะคะช่วงนี้ก็มักจะมีแต่ปัญหาเข้ามาจนทำให้คุณท้อใจก็ได้และก็รวมไปถึงนะคะชาวสิงห์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนนี้เดือนหน้ายังไงนะคะในคู่ที่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะก็มีแววเหมือนกันนะคะว่าคนรักคู่ครองของคุณอาจจะปันใจจะแบ่งใจไปให้คนอื่นก็ได้ค่ะส่วนโชคดีๆสิ่งดีๆในระยะนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของบ้านรถทรัพย์สินอสังหาที่น่าจะนำความสุขมาให้กับเจ้าชะตานะคะเช่นบางคนกำลังจะได้ซื้อหรือขายบ้านรถที่ดินอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ ดวงการงานก็ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะดาวพฤหัสบดีจะเริ่มขยับเดินหน้าได้ในตำแหน่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เอาล่ะใครนะคะที่ก่อนนี้หน้าที่การงานของคุณนะคะธุรกิจของคุณมันมีความล่าช้าเกิดข้อติดขัดมีแต่ปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขเมื่อดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าได้ก็จะหนุนให้นะคะทิศทางการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นทีละเรื่องทีละอย่างแล้วค่ะเรียกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีหรือกำลังจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่บางท่านก็จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอาจจะเป็นเรื่องของการย้ายงานหรือว่าย้ายสถานที่ทำงานก็ได้จากนี้ต่อไปนะคะเมื่อดาวพฤหัสเดินหน้าได้ก็ถือว่าตัวของเจ้าชะตาหากหยิบจับคิดทำอะไรก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นผลงานนะคะก็จะเป็นไปตามเป้าหมายหากมีคนคิดร้ายทำลายสุดท้ายก็จะแพ้ภัยตัวเอง เรียกว่าชาวสิงห์นะคะมีเกณฑ์จะได้รับชื่อเสียงได้รับรางวัลจากการทำงานจากธุรกิจการค้าแต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะก็จะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะคือบางคนก็อาจจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยจนมีสภาวะเจ็บป่วยหรือว่ามีความเครียดที่สะสมได้นะคะ ดวงการเงินดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภจะโคจรเล็งลัคนาเกิดของคุณนะคะไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ก็ถือว่าดวงการเงินช่วงนี้ยังมีความโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะคะ ดาวพระเกตในเรือนการเงินนะคะก็เรียกว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหลายคนจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการเงินและโชคลาภค่อนข้างแม่นยำทำให้เป็นโอกาสที่คุณจะหาเงินได้ง่ายจะหาเงินได้เยอะรวมไปถึงหลายคนนะคะก็มีเกณฑ์จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอีกด้วยดังนั้นถ้ามีโอกาสเนาะก็ไปไหว้พระไปขอพรไปขอโชคขอลาภนะคะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ดั่งใจหวังกันนะคะส่วนในบางท่านนะคะก็มีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หาจะได้เงินจากเพศตรงข้ามก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในข้อเสียก็มีเยอะนะคะเนื่องจากเพราะว่าดาวศุกร์จะโคจรเป็นมรณะร่วมกับดาวพระราหูก็กลายเป็นว่าชาวสิงห์หลายคนเหมือนกันจะเอาเงินที่มีนะคะไปเปย์คนรักแทนค่ะยิ่งหลงมากรักมากก็ยิ่งทุ่มเทมากอะไรแบบนี้หรือเราจะแปลว่านะคะช่วงนี้คุณก็จะตามใจกิเลสตัวเองด้วยการไปซื้อของที่มีราคาแพงนะคะไปซื้อของแบรนด์เนมซื้อมือถือรุ่นท็อปนะคะเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ดวงความรักสำหรับดวงความรักของชาวสิงห์นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แม่หมอมองว่าจะเป็นทางแยกที่ต้องตัดสินใจสำหรับหลายๆคู่เลยก็ว่าได้ค่ะเนื่องจากระยะนี้ดาวความรักของคุณโคจรเสียหายอยู่ไม่ว่าจะเป็นดาวราหูดาวศุกร์ดาวเสาร์3ดวงนี้ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีเลยนะคะทำให้บรรยากาศความรักมันจะเต็มไปด้วยความอึดอัดฝืนใจรู้สึกไม่มีความสุขอยากจะเลิกอยู่ตลอดเวลาบางคนนะคะก็จะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาไปรักคนที่ไม่ควรรักนะคะหรือคนที่เรารักก็มักจะไปมีคนอื่นแล้วสุดท้ายคนที่ทุกข์หนักก็จะเป็นตัวของเราเองนี่ล่ะค่ะใครที่มีคู่มีแฟนยังไงอดทนประคับประคองกันไปก่อนนะคะแต่ใครที่ยังโสดก็ควรจะโสดต่อไปดีกว่าชีวิตทุกวันนี้นะคะเอาแค่ตัวเองให้รอดมันก็ยากอยู่แล้วถ้าคุณจะยังต้องไปปวดหัววุ่นวายเพราะความรักอีกนะคะ คุณก็อาจจะต้องถามตัวเองนะคะว่าคุณจะฝืนสู้ไหวหรือเปล่านะคะ ดวงสุขภาพเอาล่ะชาวสิงห์คะยังไงช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของความแปรปรวนของอารมณ์กันให้ดีเพราะว่าดาวประจำตัวจะไปโคจรร่วมกับดาวคู่ธาตุไฟส่งผลให้เจ้าชะตาจะหงุดหงิดใจร้อนได้ง่ายกว่าปกติค่ะก็ทำให้มีโอกาสจะไปทะเลาะกับเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวได้ง่ายนะคะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องระวังก็คือเรื่องของความเครียดความกดดันเพราะว่ามักจะมีปัญหาของคนอื่นที่โยนมาใส่คุณอยู่บ่อยๆดังนั้นค่ะอะไรปล่อยวางได้ก็ควรจะปล่อยวางยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องของคนอื่นปัญหาของคนอื่นเราก็ควรให้เขาแก้กันเองบ้างจะดีที่สุดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะจะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอนะคะใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ